สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันพุธกลางสัปดาห์ที่ 13 พฤษภาคมนะครับ โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสการวิเคราะห์ไปที่ฟุตบอล 1 คู่ครับในศึกโยคารีรีกาเติร์กเมนิสถานนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างทางเนเบชีครับเปิดบ้านพบกับจ่าฝูงอาฮานะครับคู่นี้แน่นอนครับว่าชื่อชั้นฟอร์มการเล่น แล้วก็สถิติเก่ายามเจอกันนะครับเป็นทางอาฮาเนี่ยดูดีกว่าเยอะมากนะครับแต่ผมมองครับว่าอาฮาเนี่ยเป็นทีมจ่าฝูงที่ช่วงหลังเนี่ยมักจะเล่นแบบกดดันตัวเองครับแล้วก็ปัญหาหลักเกมนอกรังเนี่ยที่ภาพรวมครับยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับผลงาน 9 นัดล่าสุดนะครับเมื่อออกนอกรังของจ่าฝูงอาฮาเนี่ยพวกเขาชนะเพียงแค่ 2 เกมนะครับแล้วก็เป็นการชนะไม่ขาดครับที่เหลือเนี่ยคือไม่เสมอก็แพ้นะครับวันนี้ครับมาเยือนทางเนบิชีครับซึ่งเกรดบอลเนี่ยอาจจะเป็นรองเยอะก็จริงนะครับแต่ผมมองว่าเนบิชีเนี่ยเป็นบอลวิ่งสู้ฟัดครับแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยการที่เขาเอาชนะทางแชมป์เก่าครับอัลตินอาซีมา 1-0เนี่ยทำให้ความมั่นใจเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วก็ขุมกำลังเนี่ยเป็นจุดเด่นครับจุดนี้ครับดูแล้วทำให้ทรงบอลเนี่ยเริ่มลงตัวมากขึ้นแล้วก็ความมั่นใจเต็มเปี่ยมเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ทางทีมนะครับจ่าฝูงอาฮานเป็นต่อที่ 1.25 ผมมองครับว่าอาฮานนอกรังยังไม่ชัวร์มากแล้วก็อย่างที่เรียนไปนะครับว่าเจ้าถิ่นเนบิชีเนี่ยเริ่มดีขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้สู้ได้ครับถึงแพ้คงไม่แพ้ขาดคารางเผลอเนี่ยมีมุมเฮเต็มด้วยการยื้อเอาผลเสมอได้เชียร์ทางเนบิชีนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ